ผมได้อีกรอบนึงผมเชื่อว่า
เออ เออ ได้ได้ดิ
เข้าหัวใจกูเลย เต้นจังหวะใหม่ไปเลยอะ วันนี้ เถื่อนนิยมของเราอยากออกกำลังกาย แต่ว่าออกธรรมดามันก็ดูแบบธรรมดาไป วันนี้ผมเลยอยากมาเตะเด็ก เตะเด็กที่ยิมเทควันโดหน่อยข้างหลังนี่เลย เรามาชมกันเลยดีกว่าจะเป็นไง <laughs> รอนี่มานานแล้ว
Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.
นะ
เป็นไงบ้าง
โทษธรรมดา ธรรมดาซะที่ไหนอะไรเนี่ย
From funky Chinatown. They were chopping them up. They were chopping them down.
ใจเอ๋
Let's get it on. We took a bow and made a stand. Started swaying with the hand. Suddenly.
เด็กๆที่นี่เป็นไงบ้าง
เจ๋งเจ๋งดี แต่ก็ไม่ขนามือหรอก
รู้รู้สึกไงจะได้เตะเด็กแล้ว
รู้สึกปลื้มปิติยินดีรู้สึกชอบ มันเป็นงานที่ถนัดอยู่แล้ว ไม่มีอารมณ์กู
ผมเตะกับพี่อาร์มใช่ไหมอ่ะ
ไม่ขนามือหรอก
ไม่ขนามือหรอก
ผมได้อีกรอบนึงผมเชื่อว่า
เออเออได้ได้ดิ
เข้าหัวใจกูเลย เต้นจังหวะใหม่ไปเลยอะ
เป็นไงความรู้สึกวันนี้
สิว
ธรรมดามาก
ธรรมดามาก
ไม่
สำหรับน้องๆที่นั่งอยู่ข้างในเนี่ย
อืมสำ
ธรรมดามาก
สำหรับมึงอะ
แม่งสุดๆเหงื่อยังไม่หยุดไหลเลยเนี่ย จำไว้นะถ้าใครออกกำลังกายแล้วอย่าหยุดออก ถ้าได้ออกกำลังกายแล้วอย่าหยุดออก
อยากเทควันโด
ผลงาน
โห เยอะมากเลยนะเว้ยจำไม่ได้ เฮ้ยจำไม่ได้
เออ
เยอะมาก
ไม่ไม่แต่อันนี้อันนี้คือใช่หมดถูกไหม
อันนี้ของโค้ชเป็นรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมอันนี้ของโค้ชคนเดียว
อ๋อ อ๋อ อันนี้ของอันเนี้ย
เป็นรางวัล
อันนี้ก็โค้ช
อ่าโค้ชยอดเยี่ยมใช่โค้ช
ก็โค้ชเหมือนกันหมดเฮ้ย
ส่งไปยี่สิบคนแมตช์ขอนแก่นที่ไปยี่สิบคนเลยนะถ้ามันได้ยี่สิบคนก็ ยี่สิบคนเลยนะเหมือนรอบที่แล้วส่งไปยี่สิบห้าคนก็ มันได้ทุกคน แรงบันดาลใจมาจากแรงคำคำดูถูกของคนหลายๆคนคนรอบข้างว่า เอาดีทางกีฬาไม่ได้หรอก มึงไม่รุ่งหรอกมึงอย่าทำเลยมึงต้องไปเป็นข้าราชการมึงต้องไปเป็นครูต้องไปเป็นตำรวจต้องไปเป็นหมอผมว่าไม่จริงครับสมัยเนี้ยเล่นเกมเหมือนเกมเมอร์ใช่ไหม
อ๋อ อ่า
เรายังไปถึงอนาคตเรายังไปถึงระดับโลกได้
อ่า
ครับเทควันโดเหมือนกันเราก็สามารถไปถึงระดับโลกได้เหมือนกันผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับ ผมมีคอนเซ็ปต์อยู่อย่างหนึ่งทุกอย่างอยู่ที่ความคิดถ้าคิดว่าทำได้ก็ทำได้ถ้าคิดว่าทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้
ยังไงก็ต้องฝากขอบคุณมากครับครูเอครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับโอเค